สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเอา อาหารมาให้น้องหมาจรอีกเนาะครับผม เป็น ep สองเนาะพี่น้อง แบ่งปัน สามตัวนะพี่น้อง ซึ่งนี่ก็อยู่ลานอ้อย อยู่ลานอ้อยอยู่ แถว อำเภอกุมภวาปีเนาะครับผม น้องก็จะเป็นหมาจร สามตัว เวลามีเศษ อาหารผมก็จะ เก็บไว้ก็สิเอามา ส่งข้าวส่งหยังมาให้ ให้น้องตลอดเนาะครับผม ตามจริงก็เอาให้หมดโดนแล้วล่ะ แต่ก็บ่ค่อยได้ถ่าย วิดีโอจักเที่ยเนาะครับผม บัดนี้ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง แบ่งปัน ถ้าแม่นคนก็แม่นแบ่งปันรอยยิ้มเนาะพี่น้อง นี่เป็นเขาเป็นสัตว์ ถ้าเราเอาถ้าเราเอามาให้เขาก็จั่งค่อยได้กินเนาะพี่น้อง ถ้า เราบ่ได้เอามาให้ก็จักเขาหากินไสบุนี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อครับผม จั่งใดก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องพอได้เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม จั่งใดก็ ขอให้ พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อครับผม รักษาสุขภาพ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ